สวัสดีครับ ผมนาย pottawat vanichpipat รหัส ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสามสองศูนย์ศูนย์ นะครับ วันนี้จะมาเสนอวิธีการทำตัวประคองสปริงโดยใช้โปรแกรม SolidWorks นะครับ เริ่มแรกกดไปที่ New นะครับ เลือกแบบ Part คลิกโอเคครับ ไปที่ Sketch นะครับ แล้วก็เลือก Sketch เลือก Front Plane ไปที่ Line ครับ ครับ เราจะเริ่มวาดที่จุด Origin นะครับ โดยการ Sketch รูปแบบตัวประคองสปริงคร่าวๆนะครับ ไม่ต้องสนใจขนาดมาก เดี๋ยวเราจะมีการกำหนดขนาดที่หลังนะครับ อ่า อ่า พอเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ติ๊กถูกนะครับ ครับ เราจะมากำหนดความสัมพันธ์ของแต่ละเส้นนะครับ โดยให้เส้นนี้เนี่ย เส้นนี้ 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 แล้วก็เส้นนี้นะครับ เท่ากันครับผม แล้วให้เส้น เส้นนี้กับเส้นนี้ขนานกัน เส้นนี้กับเส้นนี้ขนานกัน แล้วให้เส้นนี้กับเส้นนี้เนี่ยเท่ากันครับผม อ่า แล้วก็ติ๊กถูกนะครับ ต่อมาเราจะกำหนดขนาดของแต่ละเส้นโดยการใช้ Smart Dimension นะครับ ให้เส้นนี้เนี่ยมีขนาด สี่สิบ ครับ โอเค ให้เส้นนี้เนี่ย ห้าสิบ เส้นนี้ก็ ห้าสิบ ครับ แล้วก็ให้เนี่ยทำมุมกัน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ ครับ แล้วก็ขนาดตลอดชิ้นงานเนี่ยให้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ โดยหน่วยจะเป็นมิลลิเมตรทั้งหมดนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกครับผม นี่ครับ เราจะได้ตัวประประคองสปริงในรูปแบบ สอง มิตินะครับ ต่อมาเราจะทำการลบมุมนะครับ โดยการใช้ Fillet นี่ โดยการรัศมีการลบมุมเนี่ย เราจะให้เป็น ห้า มิลลิเมตรนะครับผม เราก็เลือกมุมที่เราต้องการจะลบเลย ซึ่งเราจะลบทุกมุมเลยนะครับ อ่า ครับ เมื่อเราทำการลบมุมเสร็จแล้วเนี่ย เราก็กดติ๊กถูกนะครับ อ่า แล้วเราก็ไปที่ฟีเจอร์ Extrude ครับ โดยการทำรูปแบบ สาม มิตินะครับ โดยรัศมีความลึกเนี่ย เราจะให้เป็น สี่สิบ ครับผม อ่า กดติ๊กถูกเลย นี่ครับ เราก็จะได้ตัวประคองสปริงของเรามาแล้วนะครับ ครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอวิธีการทำตัวประคองสปริงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ